ได้เวลาพบพ้อพี่น้องท่านผู้ชมคือเก่าครับกับเรื่องเล่าเรื่องราว ความเป็นมาของชุมชนคนอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้นำบริบทชุมชนบ้านเป็ด ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น มาเว้ามาเล่าถึงประวัติความเป็นมา ของหมู่บ้านเพิ่นสู่พี่สู่น้องให้ได้ ฮู้ ได้ฟังกันครับ เพิ่นว่าโดนนานมาแล้วนะครับเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า มีหมู่บ้านบ้านหนึ่งครับชื่อบ้านกุดแข่อยู่ทางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน เกิดกันดารอาหารฝนฟ้าแห้งแล้งตกต้องบ่ตามฤดูกาล ประกอบกับหมู่บ้านมีประชาชนคนอยู่นี่แออัดยัดเยียด เรียกว่าแย่งกัน ทำมาหากิน ด้วยความอดอยากและกะลำบากนานาประการนี่แหละครับ เพิ่นก็จังได้พากันมุ่งหน้าแสวงหา ที่อยู่สร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ จากนั้นก็ได้ อพยพโยกย้ายบ่ายหน้ามาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ของจังหวัดร้อยเอ็ด ไหลลงมาตามลำน้ำซีมาเรื่อยๆนะครับขั้นมาถึงลุ่มน้ำชีหม่องหนึ่งซึ่งเป็นป่าแซง เอิ้นแซงน้ำตอนเพิ่นก็จังพากันไปสำรวจตรวจเบิ่งนะครับตามบริเวณต่างๆก็เห็นว่ามีห้วยเล็กห้วยน้อย ไหลมาบรรจบคบกัน ถึงสี่ห้วยนำกัน ก็คือห้วยแสงซึ่งเกิดจากภูพันคำทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือไหลลงสู่ป่าแซง แล้วก็ห้วยน้ำเข้มเกิดจากภูพานคำทางตอนใต้ไหลขนานลงมาสู่ลำห้วยเข้มสู่ปากแซงแม่น้ำซี แล้วก็ห้วยนาซึ่งเกิดจากภูเขาคือกันคือเขาเม่งซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกไหลมาทางทิศตะวันออกลงมาสู่ป่าแซงหม่องที่ว่านี่ครับ แล้วก็ยังมีห้วยเพิงไหลจากทางด้านทิศเหนือลงสู่ใต้ป่าแซงซึ่งเป็นห้วยเล็กๆหรือว่าห้วยน้อยๆอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านเป็ดในปัจจุบัน ในบรรดาห้วยที่ปรากฏนี่แหละครับเพิ่นพากันลงความเห็นว่าที่ลาบลุ่มลำห้วยนา เป็นที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกข้าว ปลูกพืชอื่นๆ เพิ่นก็จังได้พากัน ตั้งถิ่นฐานอยู่ ที่ลาบลุ่มห้วยนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การตั้งบ้านเฮือนกะพากันมาตั้งอยู่บริเวณสันดอนแห่งหนึ่งไกลๆกันครับ ริมฝั่งหนองแวง เอิ้นชื่อว่า บ้าน หนองแสวงโพนทอง เพราะว่ามีโพนต้นทองหลางขึ้นอยู่บริเวณหม่องนั้น อยู่ต่อมาคำว่าหนองแวงกะได้เลื่อนหายไปเหลือตั้งแต่คำว่าบ้านโพนทองหรือว่าบ้านโพนทองซึ่งขึ้นกับตำบลบ้านทมในยุคนั้นสมัยนั้นโดยมี พ่อขุนหมื่นวิลาศเป็นกำนัน ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บ้านโพนทองก็ได้เกิดภัยพิบัติโรคระบาดขึ้น ผู้คนกะแตกกระเจิงหลบหลีหนีภัยทุกคนทุกครอบครัว บ่เป็นอันอยู่อันกินแหละครับเกิดโกลาหลวุ่นวายกระจัดกระจาย หนีไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เพราะว่าย่านนะครับเกรงกลัวต่อโรคระบาดในยุคนั้นสมัยนั้น ห่วยมาคือกันกับสมัยนี้แท้น้อเนาะ ผู้คนในสมัยนั้นนะครับมีความเชื่อในเรื่องโชคลางผีสางเทวดาเป็นอย่างมาก จึงมีความเห็นว่า บริเวณที่ตั้งหมู่บ้านนั้น เขตขวงไว้ซั่นเพราะว่าตั้งอยู่บนสันดอนที่ขวงตะเวน ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็สิ บ่เป็นสุขเกิดแต่ทุกข์เข็ญเหตุฮ้อนจังได้พากันคิดแสวงหาที่อยู่ที่ตั้งบ้านใหม่ ในปีเดียวกันนั่นนะครับก็มีพรานนกในหมู่บ้านผู้หนึ่งนะครับเพิ่นได้ข้ามห้วยน้ำเค็มไปยิงนกเป็ดที่หนอง ในกลางดอนแห่งหนึ่ง เพิ่นได้ไปพบพ้อซากบ้านเก่าสมัยขอมขอบครอบครองแผ่นดินในแถบบริเวณแถวนี้ เพราะว่ามีต้นโพธิ์ใหญ่แล้วก็ เศษอิฐเศษหินเก่าๆตามเนินดิน ทั่วบริเวณ แล้วก็ดอนแห่งนี้มีพื้นที่ที่ทอดยาวไปตาม ตะเวนตกตะเวนขึ้น บ่ได้ขวางตะเวน คือ ที่ตั้ง บ้านในตอนแรก พรานนกผู้นี้เพิ่นก็เลยนำเรื่องที่ไปพบไปพ้อสันดอนหม่องนี้ล่ะครับ มาเว้ามาเล่าสู่พ่อขุนถ้ำฟัง ซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้าน พอเพิ่นได้ฟังแล้วเพิ่นก็ตัดสินใจ ใครเห็นดีเห็นงามนำก็จังได้พากันไปสำรวจตรวจเบิ่ง ที่ทางหม่องนี้ ผลปรากฏว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจและก็ เห็นว่าเหมาะสม มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งกว่าหม่องที่ตั้งบ้านเก่า ก็จังพากันได้อพยพโยกย้ายถิ่นฐาน หนีจากบ้านโพนทอง มาตั้งบ้านใหม่ขึ้น แล้วก็ได้ให้ชื่อบ้านตามสภาพหนองน้ำที่ มีอยู่หั่นนะครับ เรียกว่าเป็นหนองน้ำที่ มีเป็ดอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากก็จึงได้เอิ้น บ้านหนองเป็ดนะครับในตอนแรกๆ ต่อมาหลายปีครับคำว่าหนองนกได้เลื่อนหายไป จังเหลืออยู่แต่คำว่าเป็ดก็เลยกลายมาเป็นบ้านเป็ดจนกระทั่งทุกมื้อนี้ ปัจจุบันบ้านเป็ดเป็นตำบลหนึ่งซึ่งแยกออกมาจากตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นครับก่อตั้งเป็นองค์การ บริหารส่วนตำบลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองขอนแก่นครับ มี พื้นที่ครอบคลุม ยี่สิบสาม หมู่บ้านนำกันครับ ได้นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านเป็ดมาเว้ามาเล่า พร้อมด้วยบริบทบรรยากาศของชุมชน สู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้ อำลาพาจากครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ